สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading นะคะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับนะคะสำหรับชาวลัคนานะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ ก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นกันค่ะ เดือนนี้นะคะ เดือนมีนาคมเราจะมาพูดคุยแล้วก็ตรวจดวงชะตานะคะ ให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้น การดูดวงของผู้อ่านก็เป็นการดูดวงแบบโดยรวมนะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านที่เข้ามารับฟังผู้อ่านก็ได้ ยังไงก็รับแต่เรื่องราวดีๆไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันในแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เบื้องต้นผู้อ่านต้องขออภัยแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับนะคะ ท่านผู้ฟังทุกคนนะคะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านถึงแม้ว่าจะมีวิดีโอมาบ้าง แล้วก็อาจจะไม่มีบ้างนะคะ ในเรื่องราวของบาง อี พี ที่หายไปนะคะ เพื่อนๆก็ขอบคุณมาณที่นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ที่ผู้อ่านเป็นผู้หยิบให้นั้นนะคะ เป็นไพ่อะไร เบื้องต้นเรามาดูไพ่ใต้สำรับกันก่อน ว้าว นะคะ ได้ Ace of Wands ค่ะ เดี๋ยวผู้อ่านขอเปิดไว้ก่อนนะ นะคะ ไพ่ตัวตนใบแรก คุณได้ไพ่ The Chariot นะคะ ต้องบอกว่าคุณได้ไพ่ของตัวคุณเองก็คือได้ไพ่ชาวราศีกรกฎ นั่นหมายความว่าเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎเอง ดวงคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็เติบโตในสายการงาน แล้วก็ถ้าใครกำลังออยู่ในช่วงของการฝึกฝนงาน หรือว่าอยู่ในช่วงของการที่จะได้รับโปรโมทอยู่ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ได้ผ่านงานแน่นอน แล้วก็ดวงของชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณนะคะ มีดวงในการด้านการที่จะได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติต่างศาสนาหรือนะคะต่างเขาเรียกว่าต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการที่คุณได้ทำงานทางฝั่งนี้ค่อนข้างจะเป็น การเชื่อมโยงที่ดีที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายหรือเติบโตได้ง่ายในสายงานของคุณ คุณมีเกณฑ์ได้จับ โปรเจกต์ใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่คุณไม่เคยได้ทำมาก่อน หรือถ้าใครกำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ปีนี้ หรือเดือนนี้เดือนหน้าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกว่าจบการศึกษาหรือสอบก็คือสอบผ่านหรือว่าได้รับเกียรตินิยมนะคะที่ดีอันดับ หนึ่งถึงสาม คุณมีเกณฑ์ได้ แล้วก็ถึงแม้ว่าเดือนนี้นะคะจะมีบางท่านอาจจะอยู่ในระหว่างการว่างงาน หรือว่าอยู่ในระหว่างการหางาน คุณก็อาจจะมีคู่แข่งบ้าง มีความวุ่นวายบ้าง มีความเบื่อหน่ายบ้างที่การรอคอยในเรื่องของการงาน แต่ผู้อ่านเชื่อว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้งานใหม่ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ เขาเรียกว่าเรียกไปสัมภาษณ์นะคะในระยะเวลาอันใกล้นี้ซึ่ง ผู้ที่สัมภาษณ์คุณนะคะจะบอกว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างเป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่มีเขาเรียกวิจารณญาณค่อนข้างเก่งแล้วก็เขาจะเลือกคนที่เขารู้สึกพึงพอใจซึ่งเขาอาจจะไม่ได้มองในเรื่องของความสามารถแต่เขาชอบในเรื่องของบุคลิกภาพและความสนใจเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎเดือนนี้หากคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วอย่าลืมว่าในเรื่องบุคลิกภาพแล้วก็เขาเรียกว่า first impression แล้วก็ในเรื่องราวของการแต่งตัวแล้วก็นิสัยวิสัยทัศน์ของคุณนะหรือในเรื่องแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวนะคะคุณก็ต้องเหมือนกับว่า เขาค่อนข้างให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นคุณจะต้องพูดคุยแล้วก็ตอบข้อซักถามของเขาให้ละเอียดนิดนึงเขาอาจจะไม่ถามคุณในเรื่องของการงานเลยก็ได้นะสังเกตเนี่ยคือคือไพ่ปัจจุบันของคุณได้ High Priestess นะคะได้ไพ่พระสังฆราชแล้วก็อย่างได้ไพ่ The World ผู้อ่านมองว่าเขาจะถามเกี่ยวกับเรื่องราวข้อมูลส่วนตัวทั่วไปที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานเลยก็ได้ถ้าคุณสามารถตอบและอธิบายได้ดีบอกเลยว่านะคะคุณมีเกณฑ์ได้งานสูงคุณถ้าคุณทำงานทางด้านราชการคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการได้เลื่อนขั้นสี่มีเกณฑ์การที่ชั้นผู้ใหญ่จะสนับสนุนเพราะว่าคุณได้ทั้งไพ่สิบเหรียญได้ไพ่ The World The Chariot แล้วก็ได้ไพ่นะคะ The Hierophant มีไพ่ The High Priestess เกิดขึ้น บางคนถ้าคุณมองว่าคุณไปบนบานศาลกล่าวคุณไปอธิษฐานในการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเปลี่ยนโยกย้ายถิ่นฐานไปเลยคุณมีเกณฑ์สำเร็จนะคะบางคนเขาเรียกว่าไม่แทบจะไม่ต้องไปใต้โต๊ะไปอะไรทั้งนั้นเลยนะคุณมีเกณฑ์ได้คุณมีผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่แล้วคุณมีคนที่เขาที่จะพอทำให้คุณเนี่ยได้ไปสู่ในจุดที่คุณต้องการแล้วก็คุณมีเกณฑ์สมหวังนะคะสำหรับคนที่ทำงานคนรองานนะคะหรือคนที่ว่างงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานแน่นอนสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองผู้อ่านมองว่าคุณกำลังจะมีคู่หูคุณกำลังจะมีคู่ร่วมทุน คนที่เขาจะมาร่วมทุนอาจจะเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นนักลงทุนอาจจะเป็นคนที่มี power ในเรื่องของการเงินนะคะเข้ามาอ่าเขาเรียกว่าร่วมทุนทำสัญญาอะไรด้วยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะทำงานในโรงงานใหญ่เกี่ยวกับโรงงานเหล็กโรงงานค้าไม้ใหญ่ๆโรงงานเกี่ยวกับ industrial เกี่ยวกับในเรื่องของอิเล็กโทรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าในเรื่องของเกี่ยวกับเหล็กโรงงานเหล็กโรงงานไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้ทำสัญญาหรือว่าได้ผู้ร่วมทุนกันกันกับค้ากันต่างประเทศนะคะค่อนข้างมีสูงสำหรับคนที่ทำงานในระดับโรงงานใหญ่หรือคนที่มองหาคู่ค้าคู่สัญญาหรือหาลูกค้า ผู้อ่านมองว่าหากคุณลุยงานด้านต่างประเทศ ต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับคนที่เขาจะมาร่วมทุน ร่วมสัญญาด้วยในหลักค้ำประกันที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ คนที่เขามาร่วมธุรกิจด้วย หรือว่าทำสัญญากับคุณเนี่ยค่ะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน แล้วก็มีเขาเรียกมีทรัพย์สินค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคนที่คนในเดือนกรกฎาคมราศีกรกฎาหรือว่าลัคนากรกฎา นะคะ กรกฎนะคะ ลัคนากรกฎ ผู้อ่านผู้ผิดนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมหุ้น ได้ลงทุนได้ร่วมเป็นคู่ค้ากับชาวต่างชาติ หรือถ้าใครทำงานทางด้านเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ หรือเป็นเซลล์ หรือการเดินทางท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ต่างประเทศ ถ้าได้เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ ตัวคุณโดดเด่นมากๆ ยิ่งใครค้าขายส่งออกต่างประเทศ หรือเกี่ยวกับพวกชิปปิ้งนะ สามใบเนี้ย คุณค่อนข้างโดดเด่นในช่วงนี้ ถ้ามองอีกในหนึ่ง ถ้าใครทำเกี่ยวข้องกับ อาหารพืชพันธุ์ นะคะ อาหารพืชพันธุ์ ส่งออกของแห้ง หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับยายาไทยนะ อาหารไทย ดูจากดูได้ดังไง ดูได้ยังไง ดูจากด้านหลังเห็นไหมคะ ผลไม้ต้นไม้ พวกพืชพืชพันธุ์ธัญญาหารข้าวโพดนะคะ ผลไม้แห้ง อาหารกระป๋อง ต่างประเทศต่างชาติ ถ้าชาวราศีกรกฎหรือใครที่มองทางด้านนี้อยู่ ใครที่อยู่ต่างประเทศให้นำเข้า ใครที่อยู่ในประเทศให้ส่งออก คุณมีเกณฑ์เป็นมหาเศรษฐี คุณมีเกณฑ์ร่ำรวย หรือแม้กระทั่งถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจเอง ไม่ใช่เป็นเจ้าของโรงงานเอง ไม่ได้ส่งออกเอง ไม่ได้นำเข้าเอง นะคะ ถ้าคุณอยู่ใน บริษัทนี้ อินดัสทรี นี้ โรงงานนี้ คุณเตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลย หรือถ้าใครทำงานในด้านการท่องเที่ยวการคมนาคม การเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถบัส การนำคนเที่ยว การพาเป็นไกด์เป็นอะไร ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปชาวราศีกรกฎ คุณจะเขาเรียกว่าเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว เป็นปึกแผ่น มีความสำเร็จ กิจการที่คุณทำจะต่อยอดกับลูกค้าคุณมามากๆ ทำให้มีเงิน หมุนเวียนรายได้ต่อเดือนสูงมาก ประสบความสำเร็จ สามารถสานต่อธุรกิจทำเป็นธุรกิจของตัวเองหรือแม้กระทั่งกระจายธุรกิจสาขาอื่นต่างสาขาหาความรู้เพิ่มเติม จับใบสุดท้าย คุณมีเกณฑ์เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองสูงมากชาวราศีกรกฎ ไพ่สำรับใต้สำรับ นี่คือสำหรับคนทำงานคนเป็นเจ้าของธุรกิจคนทำงานด้านนี้ นะคะ ยิ่งใครอยู่การต่างประเทศผู้อ่านบอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์รวย หรือถ้าใครอันนี้ขอพูดข้ามนิดนึงมีแฟนเป็นชาวต่างชาติช่วงนี้ รวย นะคะผู้อ่านขอพูดแบบนี้ นะคะ อันนี้คือเรื่องสำหรับคนทำงาน เรามาดูอุปสรรคสำหรับคนทำงานกันบ้าง สิ่งที่คุณจะได้เจอแล้วก็สิ่งที่คุณจะต้องรับมือแล้วก็หาทางแก้ไข เรามาดูอุปสรรค คนที่มีอิทธิพลกับคุณ Seven of Chalice หรือเจ็ดถ้วย คนรอบคนอ่าจะเรียกว่าคนรอบข้างหรือเป็นลูกค้าคุณก็ได้ ผู้อ่านมองว่าคุณต้องเอาลูกค้าคุณให้อยู่ตอนนี้อุปสรรคของคุณคือการที่คุณจะดีลงานกับใครคุณต้องรอบคอบเพราะคนนี้เขาเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมเป็นคนที่มีความรู้ รอบด้านเยอะมาก การที่คุณจะเอาชนะใจเขา หรือว่าการที่คุณจะให้เขามาทำสัญญากับคุณเนี่ยอุ้ยคุณพระแป๊บนึงนะคะ การที่คุณจะชนะใจลูกค้าของคุณ ไม่ใช่เรื่องง่ายคนนี้เป็นคนเก่งมากลูกค้าของคุณคืออุปสรรคที่คุณจะต้องเอาชนะ การที่คุณจะปิดดีลให้ได้นะคะ อีกสองใบ เขาชอบข้อเสนอของคุณนะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคของคุณคืออะไร คือข้อต่อรองข้อเสนอ ถ้าคุณมีข้อเสนอที่ดีผู้อ่านมองว่า ห้าไม้เท้าอุปสรรคตรงนี้ของคุณจะผ่านไปได้เห็นไหมคะห้าไม้เท้า เขามีความลังเล ถ้าข้อเสนอคุณดีคนคนนี้เขาจะสามารถเขาเรียกว่าทำสัญญากับคุณได้ คำแนะนำ แก้ไขข้อเสนอแนะ จะบอกว่าอะไร คุณคิดมาก จะบอกว่าสิ่งที่คุณมีอ่ะดีอยู่แล้ว คุณไม่ต้องคิดมาก ข้อเสนอของคุณหรือสิ่งที่คุณมีขึ้นใบแรกคืออัศวินถือไม้เท้าคุณมีความมั่นใจสูงแต่พอคุณได้เจอข้อกำหนดเงื่อนไขและอะไรบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณเหมือนกับว่า คุณรนนะคะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าในเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในเดือนมีนาคมนี้ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณ ถ้าคุณนิ่ง แล้วถ้าคุณเขาเรียกว่า จริงๆบุคลิกชาวราศีกรกฎนะ เป็นคนที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือ เป็นคนธาตุน้ำ เป็นคนแม่ธาตุน้ำด้วยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งแล้วคุณสยบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแค่คุณนิ่ง คุณมีข้อเสนอในมือที่ดีอยู่แล้ว ถ้าพูดง่ายๆเงินสิบล้านน่ะอยู่ในมือคุณน่ะ Winter คำว่า Winter คืออะไร คือ มันคือฤดูกาล นี่คือความเปลี่ยนแปลง นี่มันคือความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น Discovery ผู้อ่านมองว่าหากคุณเปลี่ยนแปลง แล้วก็กล้าที่จะให้ ถึงแม้ผู้อ่านมองว่าช็อกโกแลตนะคะ บราวนี่ fairy มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวอะไรความน่ารักนะเพื่อนๆ แต่มันความหมายมันอะคือ จะอธิบายเป็นคำพูดที่สวยหรูมันยากมากเลยอะผู้อ่านนึกไม่ออก แต่จะบอกว่านะคะ เชื่อไหมว่าลูกค้าคุณอะเป็นคนง่ายนะ เขาดูเป็นคนสุขุม เป็นคนเยือกเย็น เป็นคนยาก แต่ ข้อเสนอง่ายๆกับการวางตัวง่ายๆของคุณกับความ friendly friendly ของชาวราศีกรกฎ คุณเปลี่ยนแปลงความคิดเขาอะ คุณอาจจะมองว่าคนคนนี้แหมต้องยื่นโรงแรมหรูๆให้อยู่ ต้องมีของขวัญชิ้นพิเศษให้คุณ ให้เขา แต่จะบอกว่า ช็อกโกแลตบราวนี่ fairy คนนี้เป็นคนที่ง่ายมาก คุณไม่ต้องมาคิดล้ำลึก ข้อเสนอและแผนงานที่คุณมีอยู่สิ่งง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมาย คือเขาก็ตอบตกลงแล้วที่จะทำสัญญากับชาวราศีกรกฎ หรือแม้กระทั่งง่ายๆเลยเรื่องหัวหน้าคุณอะ ถ้าคุณพยายามจะเข้าหาเขานะ คุณไม่ต้องไปมองของสวยหรูของมีคุณค่าระดับราคาแพง เพราะเขาชอบความเป็นตัวคุณอยู่แล้ว แค่คุณเป็นตัวของคุณเดินหน้าเข้าหาปรึกษาพูดคุยเสนอแผนงานเสนอโปรเจกต์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ ที่คุณมองว่ามันสำคัญ เขาก็ยอมรับเงื่อนไขที่จะเซ็นสัญญาให้คุณแล้วค่ะ ชาวราศีกรกฎ นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินคุณได้สิบเหรียญบอกเลยว่าเดือนนี้คุณมีความรุ่งเรืองมากๆ บางคนต้องการซื้อคอนโด ซื้อบ้าน บางคนต้องการซื้อรถ บางคนต้องการ บางคนน่ะจะได้แม้กระทั่งเงินก้อนใหญ่อะ จากใครเรามาดูกัน ใครมีอิทธิพลกับการเงินของคุณ ตัวคุณเอง หรือคนที่เข้ามาหรือเจ้านาย ขอหยิบเอาไพ่ใบที่ร่วงนะคะเพื่อนๆ Three of Wands ต่างชาติต่างศาสนา งานต่างประเทศ งานการต่างประเทศ งานธุรกิจส่วนตัว งานอิสระ ผู้อ่านมองว่ามือที่มือที่สาม อย่างเช่นถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้ว ผู้อ่านมองว่ามีธุรกิจอยู่แล้ว คุณมีงานอื่นที่ไม่ใช่งานประจำ จะสร้างรายได้ให้คุณมากๆ อย่างที่สอง เรามาดูกัน ราชินีถือถ้วย พ่อม่ายแม่ม่าย ไม่เกี่ยวว่าลูกติดหรือเปล่า เป็นคนที่หย่าร้างมาแล้ว เผลอๆคนนี้คือคนที่จะเข้ามาในชีวิตคน ในชีวิตคุณ คุณมีการเงินโดดเด่นมาจากสิ่งอื่น อย่างที่สาม สุดท้ายแล้ว The Devil คนที่เข้ามาหลงคุณ การเงินคุณโดดเด่นจากบุคคลที่สาม บุคคลที่สามหมายถึงคนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวของคุณ คนจะมาเป็นแฟน ธุรกิจที่ไม่ใช่ธุรกิจประจำ คนที่เขาเข้ามารักเข้ามาชอบ เผลอๆ สิ่งที่คุณกำลังจะได้นะคะ การเขาเรียกว่าบ้านรถที่ดินทรัพย์สินหรือเงินก้อน มาจากคนนั้น สิ่งที่คุณมุ่งหวัง มาจากบุคคลนั้น นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ทรัพย์สินและเงินทอง การเงินของชาวราศีกรกฎโดดเด่นมาก โดดเด่นจริงๆค่ะ ในเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน อุปสรรคต้องบอกว่ามันจะมีแค่คนรอบข้าง บริวารอย่างเช่น คนที่เขามาวุ่นวายกับคุณ บริวารภายในงานภายในองค์กรหรือว่าเพื่อนฝูง เป็นไปได้ช่วงนี้หลบหลีกโซเชียลหน่อยนะคะ ไม่ต้องโพสต์อะไรเยอะ ไม่ต้องโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องส่วนตัว ไม่ต้องโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิต ไม่ต้องโพสต์เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ไม่ต้องโพสต์เกี่ยวกับในเรื่องของโซเชียลเพื่อนฝูง เก็บเงียบนิดนึง รอบูมครั้งเดียวคือวันที่คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ช่วงนี้ให้นิ่งไปก่อน ยังไม่ต้องทำอะไร ผู้อ่านมองว่าถ้า เอายังไงดี ถ้าใครอายุช่วงประมาณ สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป หรือช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะ สามสิบถึงสามสิบห้า ไม่เกิน สี่สิบ ปี สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป ยี่สิบห้า ไม่เกิน สามสิบ คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆ ถ้าคนที่อายุ สี่สิบ หรืออายุที่ผู้อ่านยังไม่พูดถึง ต้อง ต้องนิ่ง จะต้องนิ่ง เพราะว่าถ้าคุณ แล้วก็ถ้าผู้อ่านยังไม่พูดถึงอายุช่วงนั้น อยากให้คุณรักษาสุขภาพด้วย สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปไม่เกิน สี่สิบสี่ นะคะ ถ้าเกิน สี่สิบสี่ ขึ้นไปไม่เกิน ห้าสิบ รักษาสุขภาพ ถ้าคนอายุ สี่สิบ ปีก็ต้องรักษาสุขภาพเรื่องกระดูก เรื่องอ่าข้อเข่า เรื่องอ่าไมเกรนนะคะ ถ้าคนที่อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ผู้อ่านมองว่าคุณกำลังจะได้ ข่าวดีได้รับข่าวดี เป็นช่วงของวัยคุณที่จะกำลังเติบโตในเรื่องของการงาน คุณมีเกณฑ์ได้ร่วมงานต่างประเทศ ถ้าคุณกำลังจบการศึกษา หรือถ้าคุณกำลังจะเรียนปริญญาโทต่อ คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูง ถ้าคนที่อายุ สามสิบ สาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกว่าสนใจในเรื่องราวของสายมู สนใจเรื่องราวของศาสนา สนใจในเรื่องราวของการดูดวง สนใจในเรื่องของการอยากเป็นนักพยากรณ์ แต่ถ้า สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปไม่เกิน สี่สิบห้า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า คุณกำลังจะได้เงินก้อน คุณกำลังจะได้บ้านได้รถ คุณกำลังจะได้โชคลาภ ไม่ได้หมายความว่าคนที่มาดูผู้อ่านทุกคนต้อง ต้อง ต้องเป็นแบบนั้น หรือว่าคนที่อายุประมาณนี้จะต้องเป็นแบบนั้น และแต่บุญ ที่เราสั่งสมมาผู้อ่านพูดเสมอ นะคะ การที่เราจะโชคดี การที่เราจะได้รับสิ่งดีๆ ย่อมเป็นสิ่งที่เราได้ทำอะไรไว้ ทุกคนรู้อยู่แก่ใจนะคะ ทำบุญมากน้อยแค่ไหน สร้างความดีมากน้อยแค่ไหน กตัญญูรู้คุณมากแค่ไหน มีความขยันอดทนมากแค่ไหน นะคะ แต่จะบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎเดือนนี้ การงาน การเงิน การต่างประเทศคู่ครองนะคะ ของคุณเด่น แต่แค่ระวังสุขภาพ อาจจะต้องมีการล้มหมอนนอนเสื่อ อาจจะต้องมีการเข้าโรงพยาบาล ได้ฉีดยา ได้มีการผ่าตัด ในเรื่องข้อกระดูก ในเรื่องของอุบัติเหตุต้องระวัง ในเดือนนี้ มีเวลาหมั่นทำบุญ นะคะ ใครนับถือศาสนาอะไร ใครที่นับถือพระแม่อะไร หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่คุณได้นำเขา มา อยู่บ้าน อยู่ในกับตัวคุณ อย่าลืมนะคะ ไหว้แล้วก็ทำพิธีให้ถูกต้อง และเขาจะกลับมาให้คุณ คุณเอามากๆนะคะ ในด้านนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องราวของความรัก คนที่มีคู่แล้ว คุณมีเกณฑ์ได้แต่งงาน อย่างแท้จริง คนที่มีแฟนแล้ว มีเกณฑ์ได้สินสอดมากมาย มีเกณฑ์ได้จดทะเบียนแต่งงาน มีเกณฑ์ได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างประเทศ มีเกณฑ์ได้ย้ายออกจากบ้านพ่อแม่ไปอยู่บ้านสามีหรือบ้านภรรยาหรือต่างถิ่นแดนไกล มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ได้ไปจดทะเบียนสมรส อาจจะไม่แต่งงานแต่อาจจะได้เงินก้อนหนึ่งมาให้พ่อกับแม่ หรือว่าชาวราศีกรกฎ ถ้าเป็นผู้ชาย อาจจะได้คนรักมาอยู่ด้วย โดยที่ไม่ได้แต่งงาน แต่อาจจะเป็นจัดงานเล็กๆนะคะ หรือ ถ้าเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วยังไม่แต่งงานยังไม่ได้คิดวางแผนผู้อ่านมองว่าคุณมีเกณฑ์จะอยู่ด้วยกันก่อนแล้วก็ซื้อทรัพย์สินร่วมกัน แล้วค่อยไปเข้าโบสถ์หรือแต่งงานตามศาสนาพิธีของคุณ บางคนได้แฟนต่างประเทศได้ต่างชาติต่างศาสนาได้อิตาลีนะคะได้ชาวอิตาลีบางคนเป็นคนเอเชีย คนฮ่องกงสิงคโปร์ นะคะ บางคนได้ชาวอิตาลีชาวโรมันลักษณะคนผิวขาวสไตล์อิตาลีเยอรมัน สเปนนะคะได้ชนชาวนั้น นะคะ บางคนถ้าเป็นผู้ชายที่มาดูผู้อ่าน ผู้อ่านมองว่าคุณอาจจะต้องเอ่อเขาเรียกว่ายังไงอะ ถ้าคุณโสดอยู่นะ คุณอาจจะเจอผู้หญิงเจ้าชู้นะ แต่คุณจะชอบและหลงเขาเอามากๆคนคนนี้จะทำให้คุณลุ่มหลงเพราะฉะนั้นมันมีอยู่สองอย่างอย่างแรก คนคนนี้เขา เจ้าชู้ก็จริงแต่เขาเหมือนเขารักและชอบชาวราศีกรกฎมากๆและคุณก็รักและหลงเขามากๆแต่ เขามีคนคุยนะ ถ้าเป็นผู้ชายจะเจอแบบนี้ คนโสดอะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าถ้าเป็นคนโสดผู้อ่านยังไม่อยากให้รีบเพราะว่าไพ่คู่แท้ยังไม่ขึ้น ถ้าเป็นผู้หญิงคุณอาจจะเจอคนที่เขามี คนคุยอยู่แล้วแต่ คนคนนี้เขาก็ใจถึงที่จะเปย์คุณพอสมควร มีคนอื่นแต่ก็เปย์คุณพอสมควร เพราะฉะนั้นมันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่ง คุณตัดใจไม่คุยเพราะมันมีสิบดาบ สองคุณเลือกเงิน เขาชอบคุณ เพราะว่าคุณมองว่าเขายังไม่ได้แต่งงาน เขามีสิทธิ์เลือกและเราก็มีสิทธิ์เลือก คุณอาจจะเจอต่างชาติที่ ยังไม่ได้ตัดสินใจคบหาดูใจกันเป็นแฟนแต่เขาดูแลคุณอย่างดี เรามาดูนางฟ้ากัน ต่างชาติต่างศาสนา Air Element นะคะต่างชาติต่างศาสนาเจอกันแบบรูปแบบออนไลน์ ผู้อ่านขอเลือกไพ่ที่ร่วงนะคะ The Oldest Fairy อายุเยอะกว่า คนนี้มีความเพียบพร้อมทุกอย่างที่จะให้ชาวราศีกรกฎ Magic Frog ใช่ค่ะ เขาให้คุณได้ทุกอย่าง ชาวราศีกรกฎ ไม่ว่าคุณอยากได้อะไร คุณอยากทำอะไร อย่างที่ผู้อ่านบอก คุณมีเรื่องโชคดีเรื่องของบ้านรถ คอนโด คนคนนี้ให้คุณได้หมด คนโสด แต่หนึ่ง เขาไม่ได้โสดจริงๆ หมายถึงว่าเขา เขาอาจจะโสดแต่ว่าเขาไม่ได้คุยแค่กับเราคนเดียว เขาก็แบบเหมือนเลือกอยู่ เรามาดูลักษณะกัน เขาจะ control คุณนะ ต้องบอกเลยว่าเขาจะ control คุณนะ แต่ชาวราศีกรกฎก็ไม่ใช่ว่าใครจะ control คุณได้ง่ายๆอ่ะ คุณก็เลือกอ่ะ เอาสิ Ace of Wands คุณก็ไม่ได้ให้ใครมา control ง่ายๆนะ ชาวราศีกรกฎ คุณก็เลือก คุณมีสิทธิ์เลือก Ace of Wands คุณยืนหนึ่งอยู่แล้ว เนี่ย โอ้ยแม่เจ้าขอโทษค่ะ <laughs> ราชินีถือไม้เท้า คุณก็ คือจะบอกว่าชาวราศีกรกฎคะ คุณได้ไม้เท้าไม้กายสิทธิ์ในมือหมดเลยนะคะ Ace of Wands นะคะ Queen of Wands Page of Wands คุณเป็นคนไม่ยอม คุณเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คุณมีสิทธิ์เลือกอ่ะ เขาก็เลือกคุณ คุณก็จะเลือกเขาได้ คุณมีสิทธิ์ที่เลือกเขาได้ หรือว่าไม่เลือกก็ได้นะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้ชาวราศีกรกฎน่ะ ด้วยความที่ไพ่ตัวตนของคุณ ตัวตนของคุณผู้อ่านบอกแล้วอ่ะ คุณได้ไพ่ชาริออต คุณมีความโดดเด่นในเดือนของคุณน่ะ ซึ่งคนที่จะมีอิทธิพลกับชาวราศีกรกฎเดือนนี้คือ คนราศีคุณเองนะคะ คนที่เป็นราศีของคุณเอง ชาวราศีกัน ชาวราศีกันนะคะ หรือจริงๆชาวชาวธาตุดิน ธาตุดินนะ ไม่ใช่แค่ชาวราศีกัน ชาวธาตุดินก็มีอิทธิพลกับชาวราศีกรกฎนะ จริงๆดินกับน้ำอยู่ร่วมกันได้ ไม่ ไม่มีปัญหาอะไร คบหาดูใจกัน หรือว่าจะเริ่มต้นอะไร หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์อะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะเขาเรียกไปได้ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะไปได้ดี อย่างไพ่ The World ก็เป็นดาวเสาร์ ไพ่ The World ก็เป็นดาวเสาร์ ดาวเสาร์หรือคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เป็น เป็นลักษณะของบุคคลที่เขาเรียกว่าอารมณ์ยากนิดนึง แต่ชาวราศีกรกฎคุณเป็นธาตุน้ำที่ค่อนข้างเข้าหาคนง่าย ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณได้คบกับดาวเสาร์ เขาแพ้ทางคุณแน่ๆ เพราะว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเก่งทางด้านการเอาใจแล้วก็ความนิ่งของคุณน่ะสยบความ เขาเรียกว่าไม่ว่าเขาจะเก่งหรือมีความสามารถมากแค่ไหน ชาวราศีกรกฎเขาแพ้ทางคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าคู่ชาวราศีกรกฎไม่รวยไม่ใช่คู่คุณ สิบเหรียญไพ่อนาคตตรงนี้ นะคะ ผู้อ่านมองว่ามิถุนายนคุณมีเกณฑ์ได้เจอ ไม่นานค่ะไม่นานถามว่าเดือนนี้ได้เจอไหมเดือนนี้เหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยผู้อ่านมองว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนนะ เพราะว่าคุณได้ไพ่ High Priestess คุณอาจจะเจอคนเจ้าชู้หรือคนมีเจ้าของแต่ว่ารอจังหวะนิดนึง ผู้อ่านมองว่า ถ้าพ้นถ้าพ้นเหตุการณ์ในเดือนนี้ไปนะ ถ้าคบกันยาวจริงๆถ้าเจอคนนี้คบกันยาวจริงมิถุนาคุณก็เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ได้ได้ได้รู้เลยว่าคนนี้คือคนที่ใช่จริงๆนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะโดดเด่นทั้งการงานการเงินแล้วก็ในเรื่องของคนที่มาชอบพอ นะคะค่อนข้างเด่นยังไงผู้อ่านฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ มีโอกาสเดี๋ยวเราได้มาดูกันใหม่ได้มาพูดคุยกันใหม่ในเรื่องราวของต่างๆเดี๋ยวผู้อ่านไม่กล้ารับปากเพราะว่า ไม่กล้ารับปากเพราะว่ากลัวทำไม่ได้เดี๋ยวฝากติดตามฝากกด subscribe แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผู้อ่านจะสามารถออกคลิปแบบนี้ได้อีกทีเมื่อไหร่นะคะยังไงผู้อ่านฝากขอขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจกันแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาพยายามนะคะจะพยายามที่จะมาพูดคุยกันแบบนี้แหละเราจะมาดูว่าในปีนี้ชาวกรกฎหรือว่าทุกคนเนี่ยทุกราศีเนี่ยปีนี้ชีวิตคุณจะดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวผู้อ่านมาทำไพ่แบบรวมแบบนั้นดีกว่ามันค่อนข้างจะดูง่ายนะคะเป็นแบบโดยรวมภาพรวมอะค่ะเพื่อนๆยังไงก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ